ว่ายน้ำทั้งวันเลยเหนื่อยปะเนี่ย เฮ้ยเก่งมากเลยอะ นี่เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ว่ายน้ำอยู่ในโหลทั้งวันไม่หนาวกันหรอ เปล่า ไม่ได้บอกว่าพวกแกหน้าโหล อุ้ยพวกแกน่ารักจะตายโอ้บอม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 เออไม่ได้ว่างมันปะเนี่ย งอนเหรอโอ้ยอย่างงอนดิโอ้ยหันมาคุยงอนเฮ้ยอย่าเพิ่งหันหนีไป
อ๋อ ที่ทุกคนเห็นเรานี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คุยกับปลาทองอยู่เหรอครับคุณเจต
เออ <laughs> เปล่าครับพี่คือ โอ้เออขอโทษด้วยนะครับคือเข้ามาไม่ได้ขออนุญาตพี่ไว้เลยอะแต่คือ ผมเห็นพวกมันว่ายกันเหงาเหงาอะครับพี่
ลงไปอยู่ด้วยกันเลยไหม
อ่าจริงๆผมคิดทางออกไว้แล้วฮะ คือ ผมเนี่ยถ้าพี่ไม่ว่าอะไรอะครับ ผมอยากจะขอให้มาสเตอร์จุดาอยู่เป็นเพื่อนได้ไหมอะครับ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันชอบ Star Wars
ใครจะไม่ชอบ Star Wars ล่ะครับพี่
เออว่ะ
May the Force be with you ครับ
โอ้โห respect
โอ้ยสวัสดีครับ งั้นผมปล่อยมาสเตอร์ลงเลยนะฮะ
เชิญ อืม